มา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 เข้าสู่เรื่องตำนานเมืองของญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งแล้วกัน เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญ มันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่พลาดท่าเนาะท้องแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากเธอยังไม่ได้แต่งงานแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถพอที่จะเลี้ยงลูกได้ จึงตัดสินใจแอบไปคลอดลูกโดยไม่ให้ใครรู้ แล้วจึงนำลูกไปทิ้ง จนเวลาผ่านไปหลังจากเธอคลอดลูก เธอรู้สึกว้าวุ่นใจมาก ไม่รู้ว่าจะเอาลูกไปทิ้งที่ไหนดี พยายามคิดอยู่นาน สุดท้ายตัดสินใจเอาลูกไปทิ้งในตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้า ซึ่งพอไปถึงตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญเธอก็เอาเด็กใส่เข้าไปในตู้พร้อมกับนึกในใจว่าขอโทษนะขอโทษนะขอโทษด้วยนะแล้วก็รีบวิ่งหนีกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอพยายามจะเลี่ยงเส้นทางไม่ให้เดินผ่านไอ้ตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญเนี่ยแต่มันมีอยู่วันหนึ่งแล้วกันมันมีความจำเป็นและด่วนมากๆที่เธอต้องเดินผ่านไอ้ตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญเนี่ยจังหวะนั้นเองตอนที่เธอกำลังเดินผ่านตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญเธอสังเกตเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนร้องไห้อยู่ซึ่งเธอคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้น่าจะพลัดหลงกับพ่อแม่เธอก็เลยเดินเข้าไปถามเด็กผู้ชายคนนี้ว่าเป็นอะไรจ๊ะซึ่งเด็กผู้ชายก็ยังไม่ตอบเอาแต่ก้มหน้าร้องไห้เธอก็ถามต่อว่าหลงทางหรอซึ่งเหมือนเดิมเด็กผู้ชายก็ยังคงไม่ตอบแล้วก็ร้องไห้ต่อเธอจึงถามว่าคุณแม่ไปไหนคะจังหวะนั้นเองเด็กก็หยุดร้องไห้แล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองหน้าว่าก็มึงไงแม่กูจบ
น่ากลัว
เฮ้ยโคตรปลอมเลย
เฮ้ยอะไร
ทำไมดู ทำไมดูปลอมจัง
<laughs>
น่ากลัวจริงแบบรู้สึกขนลุก